หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหาร จ่าดาวเหนือ ตอน Find Forget มฤตยูนำวิถี ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของคิม ซากัส ตอนที่ 16 จ่าดาวเหนือสวนคำตอบทันทีในเชิงปฏิเสธและมันก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ทำให้พันเอกนอร์แมนต้องชะงักความคิดลงเหมือนกำลังเดินเพลินๆแล้วสะดุดก้อนหินไม่ล้มเพียงแต่ส่วนเซนิดๆไม่เจ็บเพราะสวมคอมแบทเบอร์ 9ย่นคิ้วแล้วจ้องมองคนตอบเขม็งใช้สายตาเรียกหาเหตุผลแทนคำพูดในขณะที่จ่าดาวเหนือไม่ได้แสดงอาการยี่หละแม้แต่น้อยแม้ได้พูดขัดคอคนไปแล้วยังใหญ่หลวงกับทำลำพองด้วยถือดีว่าตัวเองมีเหตุผลเหมือนกันเป็นเหตุผลส่วนตัวที่ได้มาจากประสบการณ์โดยเอาตัวเองเป็นตัวตั้งว่าถ้าคดีแบบนั้นเกิดขึ้นกับตนตนจะแก้เกมแบบนี้อย่างไรและแน่นอนทุกอย่างจะได้ผลลัพธ์ในลักษณะที่ฝ่ายตนต้องได้ประโยชน์เท่านั้นไม่รีรอให้เสนาธิการใหญ่ซักไซ้เอาเหตุผลรีบชิงพูดขึ้นเสียก่อน สถานการณ์กำลังเข้าด้ายเข้าเข็มฝ่ายเราจำเป็นต้องใช้สายลับหาข่าวเป็นอย่างมากการลงโทษคนทำผิดไม่ใช่เรื่องยากแต่การแก้ไขคนทำผิดให้ทำถูกสิครับเรื่องยากกว่าเป็นไหนๆก่อนกำจัดเซร่า08ทำไมเราไม่สร้างเซร่าใหม่ให้ใช้งานได้ดีเสียก่อนฆ่าคนเก่าทิ้งทั้งที่ยังหาคนใหม่มาไม่ได้ใครคิดว่าถูกต้องบ้างทำไมไม่วางมาตรการหรือกำหนดกฎเกณฑ์การทำงานขึ้นมาใหม่ควบคุมสายลับให้ดีช่วงนี้เราน่าจะแสวงประโยชน์จากความผิดพลาดของเซร่า08ให้มากที่สุดโดยการบอกให้มันรู้ตัวไปเลยว่าถ้าไม่แก้ไขตัวเองสิ่งที่ได้รับไม่ใช่$10ต่อ1ข่าวแต่จะเป็นตลอดชีวิตต่อ1ข่าวผมไม่เคยทำงานควบคุมสายลับแต่พอมองออกว่าถ้าเราหลอกใช้คนเราควรทำยังไงบ้างเท่านี้แหละครับ Colonel พันเอกนอร์แมนนิ่งเงียบฟังด้วยความตั้งใจเหลียวมองนายทหารการข่าวก่อนแล้วมองมายังวันนาในฐานะคนทำงานประเภทเดียวกันคิดว่าน่าจะมีไอเดียที่เป็นประโยชน์บ้าง วันนาคุณมีความเห็นหรือมีประสบการณ์เรื่องนี้ยังไงบ้าง CIA สาวขยับท่านั่งใหม่อีกครั้งเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วจำไม่ได้สาวสวยวางหน้าเฉยเหมือนไม่มีความรู้สึกตอบคำถามด้วยน้ำเสียงราบเรียบ ซานฮวนสั่งดำเนินการเหมือนอย่างที่ไอ้ดาวเหนือว่ามานี่แหละค่ะหมายความว่าไงเลี้ยงไว้ก่อนใช่ไหมทำนองนั้นเลยค่ะตามหลักการสายลับจริงๆแล้วเขามักไม่ค่อยนิยมกำจัดสายลับด้วยวิธีการฆ่าหรอกค่ะเพราะมันอันตรายต่อข่ายงานคุณอธิบายความหมายของคำคำนี้ผมฟังหน่อยสิได้ค่ะ Colonel การฆ่าสายลับอ่ะจะทำให้เป้าหมายรู้ตัวทั้งนี้เนื่องจากแรกๆเป้าหมายอาจไม่รู้หรอกว่าคนคนนั้นคือสายลับแต่พอเขาถูกฆ่าด้วยข้อหาสายลับทำงานผิดพลาดเป้าหมายจะรู้ตัวทันทีเพราะเคยมีความผูกพันกันมาก่อนต่อไปเป้าหมายต้องระวังตัวมากขึ้นการระวังตัวนี้จะส่งผลให้สายลับอีกคนหนึ่งซึ่งเจาะตรงต่อเป้าหมายเดียวกันต้องพบอุปสรรคในการทำงานทันที โอเคผมมองภาพออกแล้วคุณสรุปเลยว่าซานฮวนใช้วิธีกำจัดสายลับยังไง ก็ค่อยๆลดบทบาทลดความต้องการข่าวสารไม่สนใจข่าวสารที่เขาให้มาตอบแทนค่าข่าวให้น้อยลงหรือไม่ให้เลยก็ได้ถ้าทำได้ติดต่อสัมพันธ์แต่น้อยเท่าที่จำเป็นหรือยังเสียไม่ได้ปล่อยให้เวลาผ่านไปเรื่อยๆกระทั่งสายลับรู้ตัวเองว่าเราเลิกใช้งานใช่ไหมใช่ค่ะ Colonel พูดถูกแล้วค่ะถ้าเราต้องการฆ่าจริงๆเลยล่ะมีทางทำได้ไหมก็ได้ค่ะเพราะทุกอย่างในโลกมีทางออกของตัวเองเสมอกรณีนี้เราต้องชั่งน้ำหนักระหว่างการตายของสายลับกับความกระทบกระเทือนถึงข่ายงานว่าอย่างไหนสำคัญกว่ากัน เสนาธิการใหญ่ยิ้มเครียดมุมปากแล้วซัดกำปั้นดังโครมลงบนโต๊ะโพลงออกมาดังลั่น นี่แหละที่ผมต้องการล่ะสังหารเซียร่า08ซะเพราะต่อไปจะไม่มีเป้าหมาย VC กลุ่มนี้เหลือชีวิตอยู่บนโลกอีกหมายความว่าจะไม่มีการกระทบกระเทือนข่ายงานนั่นเอง Colonel คะทำไมวันนาเมื่อเป้าหมายถูกทำลายหมดแล้วยังมีความจำเป็นอะไรต้องเอาข่าวอีกแม้แต่สายลับที่เหลือเราก็ให้ไปทำกับเป้าหมายอื่นต่อไปได้ไม่ใช่หรอค่ะได้ค่ะโอเคแสดงว่าคุณเห็นด้วยนอสตามีความเห็นอะไรเพิ่มเติมไหมกรณีสายลับเซล่า08ไม่มีแต่ผมอยากรู้ว่า Colonel มีวิธีไหนที่จะทำลายเป้าหมายนี้จนถึงขนาดไม่เหลือข่าวสารต้องการอีกมีสินอสตา Fire and Forget นี่ไงเล่าเสร็จจากเป้าหมายหาดทรายฟองแล้วผมจะสั่งให้เขาต่อที่ภูเขาควายภูเบี้ยทันทีภายในคืนนี้ด้วย Colonel มั่นใจนะครับว่า Fire and Forget สามารถทำงานได้ตรงตามความต้องการจริงๆมั่นใจผมมั่นใจมากนอสตา เสนาธิการใหญ่ตอบด้วยความมั่นใจอาการขยี้ก้นซิการ์ลงในที่เขี่ยนั้นใครเห็นต้องร้อนๆหนาวๆชาวาบไปถึงเล็บเท้าทุกกิริยาบ่งบอกถึงความเด็ดเดี่ยวแน่วแน่ฆ่าทุกคนทำลายทุกชนิดที่ขวางหน้า นักรบรับจ้างหัวเราะเบาๆในลำคอใจอยากถามเหตุผลของความมั่นใจอีกหลายต่อหลายอย่างโดยเฉพาะคุณลักษณะพิเศษหรือขีดความสามารถของเครื่องค้นหาเป้าหมายว่าค้นหาเป้าหมายที่เป็นตัวคนได้ด้วยหรืออย่างไรไม่ใช่แค่เป้าหมายโลหะคลื่นไฟฟ้าวิทยุคลื่นความร้อนเท่านั้นหรอกหรือว่าทำได้แต่เสนาธิการใหญ่ยังไม่ได้พูดให้ฟังหากเป็นจริงดังนี้ของเงียบไว้ก่อนดีกว่าขืนพูดไปโดยรู้ไม่จริงอาจหน้าแตกกลายเป็นคนซื่อบื้องี่เง่าเอาง่ายๆพยายามเก็บความรู้สึกคัดค้านไว้ในใจไม่สบสายตาหรือมองหน้าใครทั้งสิ้น พลันเสียงวิทยุจากกาแล็กซี่ก็ดังขึ้น Sunrise จากกาแล็กซี่อีก10 นาที Fire and Forget ขึ้นปฏิบัติการใช้เวลาเกิน10 นาที Lock on target มีคำสั่งเพิ่มเติมหรือไม่เปลี่ยน พันเอกนอร์แมนเหลือบมองเวลาบนข้อมือแล้วเงยหน้าขึ้นกวาดสายตาสำรวจใบหน้ากิริยาของทุกคนบนโต๊ะกระยิมในใจว่าเวลาสำคัญแห่งการชี้ชะตาสถานการณ์รบในห้วงฤดูแล้งนี้ใกล้มาถึงแล้วไม่มีเรื่องต้องสอบถามความคิดเห็นใดๆจากใครอีกยกไอคอมขึ้นแนบปากกรอกเสียงลงทันที โอเคกาแล็กซี่บอยดำเนินการได้เลยเสร็จจากเป้าหมายหาดทรายฟองแล้วเรายังมีเป้าหมายเตรียมไว้ให้อีก2เป้าหมายต้องทำให้เสร็จภายในคืนนี้เหมือนกันถ้าไงชุด loading เขาเตรียมไว้เลยดีไหมดีดีดีมากกาแล็กซี่อ้างคำสั่งผมไปเลยว่ามีเป้าหมาย2รออยู่กาแล็กซี่ทราบ ศูนย์ปฏิบัติการทางยุทธวิธีรับทราบคำสั่งและ standby วิทยุพันตรีคอลลินหันไปเร่ง volume loudspeaker ตัวเดิมให้ดังขึ้นเพื่อฟังเสียงติดต่อวิทยุระหว่างชุดปฏิบัติการ Find and Forget กับหน่วยต่างๆที่เกี่ยวข้องการที่ฝ่ายยุทธการของกองกำลังไม่เสนอตัวเข้าไปเกี่ยวข้องโดยตรงเพราะอาวุธเหล่านี้ยังไม่ได้บรรจุลงในอัตราของกองทัพทุกอย่างยังถือเป็นสิทธิ์อันชอบธรรมของบริษัทผู้สร้างอยู่แต่การปฏิบัติบางสิ่งบางอย่างหรือหลายๆอย่างต้องประสานกับหน่วยทหารในพื้นที่อย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะการจัดหาเป้าหมายจริงสำหรับการทดสอบครั้งสุดท้ายขั้นตอนสำคัญสุดที่นับเป็นสุดยอดปรารถนาของบริษัทผู้สร้างก็คือรายงานผลการทดสอบจากกองกำลังซึ่งกระทรวงกลาโหมต้องนำไปประกอบเหตุผลเพื่อการลงนามในสัญญาจัดซื้อหากไม่ผ่านขั้นตอนนี้ย่อมหมายความว่าโครงการสร้าง Find and Forget ต้องถูกล้มเลิกผลงานค้นคว้าทุกอย่างต้องกลายเป็นตัวอักษรเน่าๆบนแผ่นกระดาษเท่านั้นทั้งนี้ไม่นับความสูญเสียเงินทองจำนวนมหาศาลที่ได้ทุ่มเทลงไปก่อนหน้านั้นแล้วเช่นเดียวกับอาวุธอีกหลายชนิดที่บริษัทยักษ์ใหญ่ยักษ์เล็กระดมสร้างขึ้นมาแล้วไม่ผ่านขั้นตอนสุดท้ายโดยการทดลองกับเป้าหมายจริงๆกรณีที่อาวุธบางชนิดไม่ผ่านขั้นตอนทดสอบด้วยเป้าหมายจริงจนกระทรวงกลาโหมสหรัฐอเมริกาไม่อาจทำสัญญาจัดซื้อไว้ประจำการในกองทัพนั้นบริษัทผู้สร้างจะดิ้นรนนำอาวุธด้อยประสิทธิภาพเหล่านั้นออกเร่ขายแก่ประเทศอื่นด้วยกลยุทธ์ชั้นเชิงอันเหนือเมฆของตัวแทนค้าอาวุธระหว่างประเทศโดยนานาวิธีการอาทิเช่น ทดลองกับเป้าหมายจำลองในประเทศนั้นด้วยการเตรียมอาวุธและเป้าหมายให้สอดคล้องเข้ากันทางลักษณะทางทัศนวิสัยมุมยิงมุมทิศที่คำนวณไว้ล่วงหน้าการปฏิบัติการยิงกระทำยังมีเวลาสามารถทบทวนข้อบกพร่องต่างๆแล้วแก้ไขได้ทันท่วงทีก่อนการยิงจริงๆจะเกิดขึ้น ถ่ายทำภาพยนตร์ผลสำเร็จของการทดลองณสถานที่ต่างๆในประเทศต่างๆเพื่อสร้างเหตุผลว่าอาวุธชนิดนี้ได้รับความสนใจจากนานาประเทศ จ้างสื่อมวลชนประเภทสิ่งตีพิมพ์อันได้แก่นิตยสารเกี่ยวกับอาวุธฉบับยักษ์ใหญ่ของโลกลงตีพิมพ์แล้วนำมาเป็นข้ออ้างว่าเป็นความดีความงามความเห็นจากหนังสือนิตยสารต่างๆเหล่านั้นจะแสดงให้เห็นเด่นชัดว่าอาวุธนั้นคืออาวุธชั้นดี และวิธีการที่ง่ายที่สุดนิยมทำกันมากที่สุดก็คือการติดสินบนยัดใต้โต๊ะผู้มีอำนาจของนานาประเทศให้ซื้ออาวุธไปประจำการในกองทัพของตน อันหนึ่งอาวุธชนิดใดหากได้รับการอนุมัติให้เป็นอาวุธหลักของกองทัพสหรัฐแล้วอาวุธชนิดนั้นไม่จำเป็นต้องโฆษณาให้สิ้นเปลืองเงินทองแต่อย่างใดวันๆจะมีตัวแทนจากประเทศต่างๆเดินทางไปเจรจาขอซื้อเองจนถึงหัวบันไดบ้านกระทั่งบริษัทผู้สร้างสามารถเล่นตัวโกงราคาได้ตามใจชอบหรืออาศัยเหตุการณ์สงครามจริงเป็นตัวช่วยกระพือข่าวอาวุธหลายชนิดถูกตราหน้าว่าด้อยประสิทธิภาพถึงขนาดยกเลิกสัญญาซื้อหรือไม่ก็ออกข่าวว่าต้องนำไปปรับปรุงเพิ่มเติมหรือแก้ไขดัดแปลงใหม่ทั้งนี้และทั้งนั้นการตราหน้าแต่ฝ่ายเดียวเช่นนี้หาเป็นการถูกต้องไม่ตราบใดที่อาวุธของคู่กรณีคู่สงครามยังไม่มีการประจันหน้ากันตรงๆอย่างเต็มรูปแบบ อย่างไรก็ตามอาวุธแม้ทรงอานุภาพเพียงใดหากคนใช้ไม่ประสีประสาอาวุธร้ายนั้นคงไม่ต่างอะไรกับเศษเหล็กที่ออกแบบโดยสถาปนิกเอกเป็นแน่ บรรยากาศในห้องยุทธการเงียบลงเมื่อทุกคนหมดเรื่องต้องพูดกันแต่ละคนไม่ได้ใจจดใจจ่อกับรายงานผลการปฏิบัติการของ Fire and Forget มิได้เครียดไปกับสถานการณ์มิได้วิตกกังวลกับเวียดกงจำนวนประมาณไม่ได้ที่กำลังรายล้อมเวียงจันทร์หรือแม้แต่สายลับเซรา08คนนั้นก็ไม่ได้เป็นห่วง พันตรีโรเจอร์กลับเข้ามาในห้องทุกคนพากันเหลียวไปมองด้วยสายตาที่เฉยเมยนายทหารยุทธการเห็นทุกอย่างเงียบเกินปกติยังไม่เคยเงียบเงียบแม้กระทั่งเสียงจากแววตาจึงให้สงสัยแต่ไม่เอ่ยปากถามคำใดขึ้นมาเดินดิ่งตรงไปยังเก้าอี้ตัวเดิมที่เคยนั่งเราล้วงบุหรี่ออกมาจุดสูบทำตัวเป็นคนเฉยชาบ้าง จ่ายุทธพงศ์ตามเข้ามาอีกคนหลังพันตรีโรเจอร์อัดบุหรี่เข้าปอดได้สองจืดคราวนี้บรรยากาศเปลี่ยนไปทันทีเมื่อรองหัวหน้าชุดนักรบรับจ้างโผงผางออกมาโดยไม่มองหน้าผู้ใดทั้งสิ้น วนาเดียมดีนูมีปัญหาใหญ่ตอนนี้ยังไม่มีเวลาสอบถามให้วนา standby วิทยุ band D ไว้ด้วยวางมือได้แล้วจะเรียกมาเอง